โรงเรียนบ้านเขาวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บนพื้นที่ 7 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2513 โดยนายอำนวยเคนผาพงศ์ครูใหญ่ในขณะนั้น ร่วมกับคณะกรรมการผู้ก่อตั้งโรงเรียน ปัจจุบันได้ดำเนินการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นางสาวสุทธิชาจันทโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาวง ภายใต้อัตลักษณ์ มีวินัย มีความรับผิดชอบ พอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิต คำขวัญประจำโรงเรียน ความรู้ดี มีพลานามัย ใฝ่คุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาวง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ครูและบุคลากร เป็นครูมืออาชีพ ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การจัดการศึกษา และบริหารแบบมีส่วนร่วม ตามหลักธรรมาภิบาล วัฒนธรรมองค์กร คือองค์กรแห่งความสุข ร่วมคิด ร่วมทำ น้อมนำศาสตร์พระราชา สีประจำโรงเรียน คือสีแสดขาว
คณะทำงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านเขาวง ประจำปีการศึกษา 2565 นางสาวสุทธิชาจันทโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาวง นางสาวจันทิมาหมื่นจิต ผู้รับผิดชอบโครงการ โดยมีคณะทำงานประกอบด้วย 1. นายภัทรเลิกเพชรภักดี 2. นางวีรวรรณเคนผาพงศ์ 3. นางสาวธีรนุชกัลยาณลุต 4. นางสาวปรางทิพย์ราชสีห์ 5. นางสาวลัดดานรินทร์นอก 6. นางสาวกนกการสืบค้า 7. นางสาวพิชยาภาแสนล่า 8. นางสาวธัญเลศศรีคันธา 9. นางสาวสุทธิดาภูมิเรศสุนทร 10. นางสาวชนทิชาด่านสันเทีย และเด็กหญิงนีนาผู้นอก ประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาวง การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการการป้องกัน โรงเรียนบ้านเขาวงดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 8 ห้อง คิดเป็น 100% จัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาวประจำห้องเรียน โดยแบ่งเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ฝ่ายกิจกรรม ซึ่งมีการประเมินห้องเรียนสีขาวทุกภาคเรียน 1.1 โรงเรียนบ้านเขาวง จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาว ดีเด่นภาคเรียนละ1ครั้ง โรงเรียนบ้านเขาวงดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบในปีพ.ศ. 2562 1.2 จัดตั้งคณะทำงาน โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนบ้านเขาวง ติดป้ายประกาศนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย จัดสภาพแวดล้อมและทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน การสอดแทรกและบูรณาการเรื่องโทษของบุหรี่ในการจัดการเรียนรู้ 1.3 การมีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดวันงดสูบบุหรี่โลก 1.4 การจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียนตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมทาสีโรงเรียนจากมหาวิทยาลัยชีวิต 2. มาตรการด้านการค้นหา 2.1 โรงเรียนบ้านเขาวง จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล การคัดกรองนักเรียน ด้านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ SDQ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ประจำปีการศึกษา 2565 2.2 มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน กลุ่มเสี่ยง ภาคเรียนละ1ครั้ง 2.3 โรงเรียนบ้านเขาวง ได้รายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา 3. มาตรการด้านการรักษา 3.1 โรงเรียนบ้านเขาวง มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองน้ำแดง 3.2 โรงเรียนบ้านเขาวง มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อดูแลช่วยเหลือและบำบัดนักเรียน กลุ่มเสี่ยง โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานไว้อย่างเป็นระบบ 4. มาตรการการเฝ้าระวัง 4.1 โรงเรียนบ้านเขาวง มีตู้เสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ติดตั้งภายในโรงเรียน และสามารถแจ้งข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ เพจ Facebook โรงเรียนบ้านเขาวง เป็นต้น 4.2 โรงเรียนบ้านเขาวง ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการนักเรียน ทำหน้าที่ดูแล ชมรมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 โรงเรียนบ้านเขาวง มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข แผนโครงการห้องเรียนสีขาว 5.2 โรงเรียนบ้านเขาวง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 โรงเรียนบ้านเขาวง จัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย สถานีตำรวจปากช่อง วัดถ้ำเขาวง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองน้ำแดง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองน้ำแดง ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนกลางดง คณะครูโรงเรียนบ้านเขาวง และบุคลากร กิจกรรมที่ทำร่วมกับภาคีเครือข่าย 1. กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ การทำบุญตักบาตรในตอนเช้า งานเขาวงสัมพันธ์ คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านเขาวง ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 2. กิจกรรมครูแด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขกับนักเรียน 3. กิจกรรมสวดมนต์ นั่งสมาธิทุกวันศุกร์ โดยพระอาจารย์จากวัดถ้ำเขาวง 4. เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองน้ำแดง เข้ามาตรวจวัดสายตา ตรวจสุขภาพฟัน ฉีดวัคซีน รวมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง